เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok Back Glory นะครับ วันนี้มาบอกไกด์ Archer เวอร์ชันหนึ่งวันแรกนะครับ เพราะวันนี้ยังไม่เป็น Hunter นะครับ อ่า status หมีตามนี้เลย ก็เน้น Dex ประมาณสัก ยี่สิบสี่ สามสิบ ก็พอ เพราะว่าภาคนี้ Dex อัพไปมันได้แค่ fast นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดจะยิงแรงให้แนะนำอัพ strength ยาวไปเลยครับ สักหกสิบเจ็ดสิบ ค่า luck เหลือไว้ก่อน เอาตอนนี้ช่วงนี้เน้นแรงไปก่อน เพราะว่าตอนนี้อัพ luck ไปก็ไม่ค่อยติดคีย์หรอกครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วน skill นะครับ Double Strafe เต็ม Arrow Repel เต็มนะครับ เราต้องไป Arrow Shower เต็มนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าธาตุเนี่ย ใช้อะไรเป็นหลักมีแนะนำไฟครับ ไฟนี่ยิง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จริงๆอ่ะทุกธาตุต้องอัพอย่างละหนึ่ง แต่ว่าในช่วงนี้เราเอาเอาแต่ที่ใช้ก่อนก็พอครับ ก็เลยแนะนำแค่ไฟก่อนแล้วกันนะครับ แต่ก็เพื่อนๆที่อาจจะแบบไปยิงเอ่อห้องเก็บเลเวลอย่างเงี้ย เอา เอส เอส อ่ะ มันก็อาจจะต้องแบบเอามีทุกธาตุจะดีกว่าประมาณนี้นะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนของใส่นะครับ ก็ธนูใส่เป็นธนู fast นะครับ ไม่ใส่ attack speed นะ คือภาคนี้หมีไม่รู้ว่ามันมันจะเก่งหรือเปล่า attack speed แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมเก่าไม่เก่งนะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนใส่ดินระเบิดมีใส่ fast ทั้งสองอันเลยครับ ช่วงนี้ให้เน้น fast ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดค่า fast เราเยอะเนี่ย เอ่อ ก็จะทำให้ skill เราเร็วครับ นี่เพื่อนๆกดดูตรงนี้นะ เอ๊ะปกติถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านี่กดแล้วมันขึ้นเปอร์เซ็นต์นะ นี่มันไม่ขึ้นนะครับ ไม่เป็นไร คือตอนนี้ถ้าเกิดไปใส่คีย์ก็ไม่ค่อยติดหรอกครับ ไปใส่ attack speed ก็มันก็ไม่ค่อยยิงเร็ว ก็เลยขออนุญาตแนะนำว่าถ้าใครจะเล่นสาย skill แบบหมีเล่นเป็น fast skill ก็ใส่ตามนี้ไปก่อนในช่วงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็น hunter เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าวันนี้เอาแค่นี้ก่อน คือบางคนอ่ะมีเห็นบอกบอกว่า damage เบา คือคุณไม่ได้ใส่ของม่วงใช่ไหมครับ ใส่ของธรรมดาทั่วๆไปมันก็เบาอยู่แล้วแหละ status เกมนี้แต่ละเลเวลของแต่ละระดับเนี่ยมันขึ้นเยอะต่างกันมากครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีกดให้ดูนะ นี่เห็นไหมดูธนูเลยเนี่ย สี่ร้อย ถ้าธนูตอนแรกมาธนูขาวก็ attack เออหนึ่งร้อยเองนะครับ มันก็ต่างกันเยอะ เนี่ยเพื่อนๆซื้ออะไรก็ซื้อตรงนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวมีเปิดของให้ดูอีกรอบเนาะสำหรับสาวก sniper นี่ฟ้าทุกอย่างเลยครับ ถ้าหมีจำไม่ผิดอ่ะต้องทำค่าฟ้าได้สักสามพันครับ cooldown skill มันจะหารลงเกือบครึ่งเลยทีนี้ก็จะเล่นง่ายแล้วแล้วก็ทำ damage ทำคีย์จบแล้วครับ เอ่อต่อไปในส่วนถ้าเราจะทำของในช่วงสองวันแรกนะครับ วันนี้มีขออนุญาตแนะนำจากประสบการณ์ที่หมีเล่นนะ แต่คือตอนนี้หมีส่งเพชรไม่ได้หมีเลยทำของไม่ได้ครับมันต้องใช้เพชรแดงดึงก็เลยแบบเออไว้ก่อนดีกว่าตอนนี้ขออนุญาตบอกเพื่อนๆที่แบบว่าไม่ได้ติดบั๊กนะก็ทำได้เลยนะครับ โอ้ยคนคุยผิดคน <gasps> เมาอะตอนนี้เล่นหลายเกมจัดมึนจริงๆหมีอะตอนนี้บอกเลยหัวจะแตกแล้ว อ่ะตอนนี้ให้เราสามารถที่จะไปหาจากการสั่งจัดส่งได้นะครับเพื่อนๆก็ไปหาหินขาว ใช้สตีน่า เอ่อถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกก็เป็นเหมือนระบบ อาร์ เอ็กซ์ นะครับมีในส่วนการแบบเอ่อสตีน่าไปหาข้ามของอะไรอย่างเงี้ยนะในช่วงแรกมีขออนุญาตแนะนำให้อัพธนู enchant นี่คือไม่ได้แตกครับไม่ได้มันไม่ได้ตีบวกก็คือการตีแล้วติด เพื่อนๆโฟกัสเลยครับตีอาวุธให้เท่าที่เพื่อนๆไหวอะงบมีเท่าไหร่ก็จัดไปแล้วก็เป็นในส่วนประดับดินระเบิดสองข้างเพราะเราจะเอาค่าฟ้านะครับแล้วก็สร้อยเน้นค่าฟ้าแค่นี้แหละ ถ้าทำค่าฟ้า สามพัน ท่ามันก็จะ skill ไวกว่าเดิมเท่านึงครับแค่นี้ damage จะพุ่ง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบก็ตีเกาะซะหน่อยนะครับจะได้แบบโดนบอสทีเดียวไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าต่อไปในส่วนวาระสำคัญของวันนี้ก็คือออฟแมวนะครับคนถามมาเยอะ ออฟแมวอ่ามีฟอนเทล่าใช่ไหมครับมีฟอนเทล่ามอลล็อกอาเบต้าพายอนแล้วก็เป็นส่วนกิฟเฟนมีเล่นถึงพายอนตอนก่อนหมีเลิกอันนี้ step หมีทำนะหมีทำฟอนเทล่าถึงเลเวลเก้าหมดเลยครับเลเวลเก้าก็คือทำที่อาวุธครับ เนี่ยเห็นปะเอาง่ายๆคือดูคลิปเก่าก็ได้วิธีตีก็คือกดไปก่อนไม่มีออปชั่นเป็นเลเวลหนึ่งพอกดเสร็จมันจะขึ้นเป็นเลเวลสองเลเวลสามจนถึงเลเวลเก้าแต่ว่าถ้าเกิดสมมติตอนเลเวลหกถึงไปเลเวลเจ็ดเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นทุกอันนะครับบางไอ้บางทีมันก็ไม่ขึ้น ก็อยู่ที่ดวงอันนี้พยายาม rerun กดให้เลเวลเก้าก่อนให้หมดครับเอาอาวุธอ่ะต่อไปก็เป็นในส่วนประดับ หลักๆเน้นแค่นี้ก่อนในช่วงนี้ เน้นประดับสามแล้วก็อาวุธ เอ่อพวกเกาะยังไม่ต้องก็ได้ถ้าเกิดงบไม่มีนะครับ ออฟอะไรใช่ไหมในช่วงนี้ไม่ต้องไปโฟกัสมากพยายามเลื่อนขั้นให้แค่เก้าพอเก้าเสร็จแล้วให้เอา strength ครับแล้วก็ P Attack แล้วก็ P เออแต่ว่า P Damage Modifier ยังไม่ต้องเพราะว่ามันเป็นค่าแบบ เออมันเข้าเนื้อเนื้อ มันไม่คิดค่าเกาะแต่ว่าในช่วงนี้ damage ยังไม่เยอะครับเพราะนั้นมีแนะนำให้เอา strength กับ เอ่อ P Attack ในตอนนี้จะขึ้นเยอะ cri damage อะไรอย่างนี้ยังไม่ต้องเอานะ cri ยังไม่เอาเพราะว่าตอนนี้เอา cri ไปก็ไม่ติด cri หรอกครับ เพราะฉะนั้นส่วนตอนนี้ยิงแรงๆเน้น strength กับ P Attack ไปก่อนอันนี้เราพูดถึงสาย skill นะถ้าเป็นสาย speed เล่นตอนนี้ไม่เก่งถ้าเล่นเป็นสาย speed จริงต้องไปเล่นตอนเป็น sniper แต่ว่าตอนที่หมีลองตอนนั้นก็ไม่เก่งนะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนครับว่าเขาข้อมูล Data เดิมหรือเปล่าแต่ว่าที่ที่ดูตอนนี้ Data เดิมเลยนะเป๊ะเลย ก็แค่นี้ครับ ก็สรุปก็คือว่าทำออฟฟอนให้เลเวลเก้าก็เน้นๆนะ สายฟรีสายเติมน้อยก็อาวุธ แล้วก็ประดับสามข้างแค่นี้ครับ จบแล้ว ส่วนถ้าเกิดมีงบก็ทำเสื้อทำหมวกทำเท้าแค่นี้ก็ได้ แล้วพอทำฟอนเทล่าเสร็จไม่ต้องไปทำมอลล็อกนะครับ มอลล็อกเปิด สี่สิบ คือมันคือการทำออฟแมวแบบ อาร์ เอ็กซ์ อ่ะ เพื่อนๆน่าจะนึกออกนะ แต่ถ้าเกิดไม่นึกไม่ออกก็ ลองฟังที่หมีพูดก็ได้ครับ ทำไมไม่แนะนำทำมอลล็อก เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำฟอนเทล่าไปทำมอลล็อก มันก็ต้องไปกดอัลเบอร์ต้าใหม่ อันนี้หมีแนะนำทำฟอนเทล่าถึงเลเวลเก้าทั้งเอ่ออาวุธประดับสาม แล้วก็ค่อยไปอัลเบอร์ต้าข้ามไปเลยครับ แต่เพื่อนๆที่สามารถทนได้ก็ข้ามพายอนไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าจุดต่างกันแค่สิบเวลเองอะอัลเบต้าห้าสิบ พายอนหกสิบ แต่ว่าเราต้องดู patch ก่อน ถ้าเกิดเอ่อ เป็นเกมเก่าเนี่ยมันต้องรอครับ หมูตอนนั้นเลยว่าห้าสิบไปหกสิบอะรอ เกือบสองเดือนเลยมั้ง ภาคนี้หมีไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเขาปลดเลเวลเร็วนะหมีแนะนำนะ เก็บเงินถ้าเป็นสายฟรีอะดองเยอะๆเลยครับ ทำฟอนเก้าเสร็จแล้วก็ค่อยไปทำพายอนทีเดียว end game ไปเลยก็ได้ มันก็ไม่ end game หรอก มันก็มีกีเฟนกับการ์ด แต่ว่ากีเฟนกับการ์ดกดแพงมาก ก็เลยขออนุญาตแนะนำครับว่าเอา step ตามนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยว เออเล่นไปถึงตอนนั้นเดี๋ยวหมีบอกอีกทีแล้วกันประมาณนี้นะครับ เออ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องประดับออฟมันจะไม่เหมือนกันนะ เออหมีลืมบอกเลย ถ้าเป็นประดับใช่ไหมประดับเอาอะไรใช่ไหมครับ เด็กลัก speed เอา fast ครับ ดีสุดตอนนี้คือ fast เน้น fast อย่างเดียว ถ้าเพื่อนๆค่า fast สามพันก็ค่อยไปทำ P damage bypass P damage bypass ก็คือค่าเจาะเกราะของกายภาพ อย่าไป M Defense นะ แต่ถ้าเกิดสมมติจะเอาตอนนี้คือต้องค่า fast สามพันก่อน ก็สรุปเรื่องราวเพียงแต่เพียงเท่านี้ครับ เอ่อพยายามออฟออฟออฟเนี่ยให้ติด fast ทุกทุกทุกสามออฟเลยครับ ทุกสามออฟเลยวันนี้มีเสียงเหนื่อยๆต้องขออภัยนิดนึงนะครับ มีเหนื่อยจริงนะ อันนี้หมีบอกเลย มีนอนสองชั่วโมงเองมอ เอ่อแกนดัมเมื่อวานวันนี้ไอ้นี่อีกนะแล็กแล้วก็เกมเก่าต้องเล่นอีกนะครับ ประมาณนี้ อ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Archer ก่อนเป็น Hunter ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่าสำหรับคนถามบอกว่าตอนนี้ดองการ์ดอะไรใช่ไหมครับ ตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดขายเลย เดี๋ยวมีค่อยพูดอีกดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงนะ การ์ดที่แพงแน่นอนใช่ไหมมันไม่มีขายอะดีตอนนี้บอกไม่ได้อะ เอ่ออันเดการ์ดอันเดการ์ดนี่ใส่ยาวเลย เออแต่มันก็มีแบบแปลนอยู่อันอันนี้อันนี้พูดถึงตอนหมีเป็น sniper นะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ใช้ครับ ตอนนี้มันเน้นแค่ P attack กับ speed เอ้ย attack กับ speed แค่นี้ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็ยิง นี่อันเดการ์ดครับ ใส่ยาวเลย ไม่เปลี่ยนเลย เออจำได้แต่อนาคตไม่มีการ์ด Archer ที่ดีกว่าหมาหมา Archer แต่ว่ามันไม่ต่างกันมาก มีแนะนำมดใส่ยาว ถ้าเกิดเป็นสาย skill นะ มีอะไรที่แพงใช่ไหมครับหมีจำได้เลยก็คือการ์ดคืออย่างนี้เดี๋ยวพูดแบบเข้าใจง่ายเลยก็คือ หลังหลังจากเป็น sniper เสร็จอะเราจะใช้ skill เป็นนกจิกครับ นกจิกมันคิดจะ เอ จี ไอ เพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น เอ จี ไอ อ่ะเพื่อนๆซื้อดองอะไรอย่างรีเควียมรีเควียมเนี่ยหมีบอกเลยนะ ช่วงช่วงตอนที่เป็น Archer กับเอ่อ Hunter ไม่แพงเพราะเขาไม่ใช้ครับ แต่พอเป็น sniper ราคาขึ้นกระฉูดเลย ตั้งแต่ตอนนั้นหมีทำไกด์อะจำได้ แล้วก็เป็นการ์ดใส่ยาวเลยเพราะว่าเอาง่ายๆนะ การ์ดอะไรที่บอก เอ จี ไอ อ่ะซื้อดองไว้ได้ก็ได้ก็ได้ก็ดีครับ ถ้ามันมันมันถูกอะนะ เพราะว่าตอนเป็น sniper อ่ะขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้ก็ลองไปดูคลิปของหมีก็ได้ไกด์ sniper นกจิกหนึ่งล้านอ่ะลองไปดูเลยครับหมีใส่ เอ จี ไอ เก้าร้อยพันหนึ่งเลยอ่ะเออมันถึงจิกล้านห้าติดคีสองล้านอะไรประมาณนี้นะครับ คือนกจิกแรงกว่าเยอะครับ นกจิกแรงกว่า skill ของ Archer กับ Hunter ต่างกันมาก ต่างกันแบบโอ้โหคนละโลกอะประมาณนี้นะครับ เอาไปว่าเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Archer Hunter เราไป sniper ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับเออนี่มีแนะนำทิ้งนิดนึงนะ เติมเงินครั้งแรกเลยครับ สามสิบห้า บาท ปกติอ่ะถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะมันไม่ได้แลกคูณนะ แลกคูณนี่คือโคตรมหามหา double เก่งเลยครับ ราคา สามสิบห้า บาทเนี่ยซื้อไว้เลยครับ เอาน้องไปช่วยลงดันจะได้ เอส เอส ง่ายมากประมาณนี้นะ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ